สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ในเช้าวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสหนุนใจกันและกันผ่านพระคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่าจงยอมรับพระคริสต์นะคะ ผ่านพระธรรมมัทธิวบทที่สิบ ข้อที่สามสิบสอง สามสิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า เหตุดังนั้นทุกคนที่จะรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะรับผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ แต่ผู้ใดจะไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะไม่ยอมรับผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ด้วย นี่คือถ้อยคำของพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ได้พูดนะคะ ในขณะที่กำลังอยู่กับสาวกแล้วก็ผู้ที่ติดตามพระองค์ บอกกับเขาเหล่านี้นะคะ ให้เขานั้นที่จะกล้ายอมรับพระเยซูคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ เพราะอะไรทำไมพระองค์ถึงพูดเรื่องนี้นะคะ เรากลับไปดูข้างบนข้างต้นเนี่ย พระคัมภีร์ พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพระเยซูกำลังตักเตือนและหนุนใจพวกเขา ให้พวกเขายำเกรงพระเจ้าและเกรงกลัวพระเจ้ามากกว่าที่จะเกรงกลัวมนุษย์ ด้วยคำที่บอกไว้นะคะ ในข้อที่ ยี่สิบแปด เนี่ยบอกว่า อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่มีอำนาจจะฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ที่จะให้ทั้งจิตวิญญาณทั้งกายพินาศในบึงไฟนรกนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังเตือน ดังนั้นเมื่อเรามาพูดถึงการยอมรับพระเยซูคริสต์เนี่ย บางทีนะคะ เราก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนคนเดียวในครอบครัว หรือในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนแล้วต้องอยู่กับสังคมเพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ย หรือว่าเราไปอยู่ในท่ามกลางเอ่อญาติพี่น้องหรือใครที่ไม่เป็นคริสเตียน ก็อาจจะเป็นสิ่งที่อึดอัดที่ทำให้เราไม่กล้าหรือว่าไม่เต็มที่ที่จะยืนหยัดในพระเจ้า เพราะเราก็รู้สึกเกรงใจเขา หรือรู้สึกกลัวเขานะคะ อาจจะมี อาจจะมีลักษณะแบบนี้ หรือบางคนเป็นเด็กเนี่ยอยู่โรงเรียนนะคะ อาจจะเป็นคนเดียวที่เป็นคริสเตียนที่อยู่ในห้องก็มี ซึ่งสมัยตอนอ่าข้าพเจ้าเป็นเด็กเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในโรงเรียนแล้วก็ห้องเรียนเนี่ยไม่มีคริสเตียน มีก็มีน้อยมากเลย ดังนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจึงเป็นคนหมู่น้อยนะ เป็นคนกลุ่มน้อยที่ ที่อยู่ในนั้น ก็จะ ก็เลยจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด รู้สึก เอ่ อายนะคะ ตอนสมัยตนเองอยู่อนุบาลนะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกอาย เพราะว่าเราเป็นเด็กเนาะ แล้วก็เราก็เห็นคนอื่นทำ แต่เราไม่ได้ทำเพราะเราเป็นคริสเตียนแบบเนี้ย เราก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็อาย แต่ว่าเมื่ออยู่ชั้น เอ่อ ม.ต้นนะคะ ชั้นม.ต้นเนี่ยก็ทำให้เราเริ่มเข้าใจพระคำพระเจ้ามากขึ้นแล้ว เรารู้จักพระเจ้าแล้วเรารู้ว่าเราคือใคร พระเยซูคริสต์คือใคร พระเจ้าของเราคือใคร ทำให้เราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไร ยืนหยัดในการ เอ่อ ยอมรับว่าตัวเองเป็นคริสเตียนได้แบบภาคภูมิใจ ซึ่งแตกต่างจากตอนที่เรายังเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กเรารู้สึกว่าเราอาย เวลาที่เพื่อนเรานั่งสมาธิ แล้วก็เขามีการกราบ แต่เราไม่ ไม่ได้นั่ง เราอาจจะอยู่นิ่งๆ แล้วเราก็ไม่ได้กราบกับเขาเนี่ย เรายืนหัวตั้งอยู่คนเดียวเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาย แต่เมื่ออยู่ชั้นม.ม.ต้นแล้วเราก็เริ่มเข้าใจก็ไม่อายแล้ว เริ่มรู้สึกว่าภูมิใจที่เราเป็นคริสเตียน ที่เรามีพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะ ตอนนั้น ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่มีแค่เราคนเดียวในห้องเรียน หรือมีแค่เราคนเดียวในครอบครัวที่เป็นคริสเตียน แต่อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกๆท่าน น้องๆอนุชน ทุกๆท่านบอกว่า อย่ากลัว และอย่าอายที่จะยอมรับว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ลูกของพระเยซูคริสต์ อย่าอายที่เราจะยอมรับว่าเราเป็นคริสเตียน เพราะพระคำของพระเจ้ากำลังหนุนใจคนเหล่านั้นที่ไม่กล้าที่จะยอมรับพระเยซูคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ พระองค์หนุนใจตักเตือนนะคะ เป็นคำตักเตือนที่รุนแรงพอสมควรเลยนะ สิ่งที่พระองค์พูดนั้นก็คือบอกว่าหากเราไม่ยอมรับพระองค์ต่อหน้ามวลมนุษย์เนี่ย หรือในขณะที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเราไม่ได้ยืนหยัดถึงการเป็นคริสเตียน พระองค์ก็จะปฏิเสธเราเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระบิดา แต่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าหากว่าเรายอมรับพระเยซูคริสต์ ต่อหน้ามนุษย์ พระองค์ก็จะทรงยอมรับเราต่อหน้าพระบิดา ดังนั้นสิ่งนี้ทำให้เราเองก็ต้องตระหนักว่าเรามีชีวิตหนึ่งชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่เปิดเผยอะค่ะ เปิดเผยถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา สำแดง สำแดงสิ่งที่แตกต่างจากความเชื่ออื่น คริสเตียนเรามีความเชื่อในพระเจ้าและเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีฤทธานุภาพ ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องสำแดงออกมาคือชีวิตที่มีพระเจ้า ให้คนอื่นได้เห็นว่าชีวิตของเรานั้นพิเศษและแตกต่าง จากคนอื่นๆอย่างไร ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราจึงไม่ควรที่จะปิด ไม่ควรที่จะปิดบังตนเอง แต่เราควรที่จะสำแดงถึงชีวิตที่มีพระเจ้า การเป็นแบบอย่างที่ดี คำพูดที่ดี คำพยานเรื่องราวของพระเจ้า คำพยานสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำกับเรา สิ่งเหล่านี้เราจึงควรที่จะ สำแดงออกมา สำแดงออกมาเพื่อเป็นการเปิดเผยว่าเรายอมรับพระองค์ต่อหน้ามวลมนุษย์ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่ในสังคมหรือว่าการทำงานของเราอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เราต้องเกรงใจเขา เราอาจจะมีพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านที่เขาไม่เป็นคริสเตียน และเราก็ต้องเกรงใจเขา แต่เราอย่าให้สิ่งนั้นน่ะทำให้เรารู้สึกกลัวที่จะยืนหยัดถึงการมีชีวิตที่แตกต่าง แล้วก็อย่าให้เรารู้สึกกลัวที่จะต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้องบางอย่างกับเขา เพราะพระคำของพระเจ้าบอกว่าในข้อที่เอ่อยี่สิบแปดที่ได้อ่านไปบอกว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่มีอำนาจที่จะ ฆ่าจิตวิญญาณของเรา แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ที่จะให้ทั้งจิตวิญญาณและกายของท่านพินาศในนรก นี่คือสิ่งที่พระเยซูเตือนเรา บอกว่าบุคคลที่เราควรที่จะกลัวและยำเกรงนั้นไม่ใช่คนบนโลกใบนี้ แต่การให้เกียรติเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่การที่เรากลัวเขาจนกระทั่งเราทำผิดต่อพระเจ้าเนี่ยไม่ถูกต้อง แต่ผู้ที่เราควรที่จะกลัวและยำเกรงพระองค์ก็คือพระเจ้าผู้ทรงมีสิทธิอำนาจที่จะสามารถให้เรานั้นมีชีวิตนิรันดร์หรือความตายในบึงไฟนรก เมื่อเราไม่ยอมรับพระองค์ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ แน่นอนว่าเราจากโลกนี้ไป พระองค์ก็จะไม่ยอมรับเรา เราก็จะไม่มีสิทธิอำนาจหรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าแผ่นดินของพระเจ้า ดังนั้นนี่จึงเป็นความยิ่งใหญ่และความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมีต่อเรา เป็นเหตุผลที่พระองค์เสด็จมาและสิ้นพระชนม์ตายเพื่อเรา เพื่อให้เราสามารถมีช่องทางที่เราจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ เพียงแค่เรายอมรับพระองค์ ยอมรับพระองค์ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ ยอมรับและตัดสินใจเชื่อในพระองค์ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราไม่ต้องดิ้นรนและเราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการที่เราจะไขว่คว้าเพื่อเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ เพราะพระคริสต์ได้ทรงทำให้เราเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เพียงแต่ให้เรานั้น ต้อนรับพระองค์ยอมรับพระองค์ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ว่าในขณะที่เรามีมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ในขณะที่เราอยู่ในการทำงานอยู่กับเอ่อ เอ่อ หัวหน้างานที่ไม่เป็นคริสเตียน อยู่กับ พ่อแม่ของเราที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้า อย่ากลัว อย่ากลัว ผู้คนเหล่านี้จนให้เรานั้นทำผิดต่อพระเจ้า แต่ตรงกันข้ามก็คือให้เราสำแดง สำแดงชีวิตที่มีพระเจ้าออกมานะคะ ก็ขอหนุนใจพี่น้องทุกท่านเนาะ ไม่ว่าวันนี้นะคะ เวลานี้พี่น้องกำลังเจอกับสิ่งใดอยู่ ขอให้เรานั้นกล้าที่จะยืนหยัด และสำแดงชีวิตที่มีพระเจ้า สำแดงชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความรักพระเมตตาของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทั้งหลาย หากพี่น้องของเราที่นี้มีท่านใดที่กำลังเผชิญความยากลำบากในการเป็นพยาน ในการสำแดงชีวิตที่มีพระเจ้าออกมาให้ครอบครัวของเราที่ยังไม่เป็นคริสเตียน ในการยืนหยัดถึงความเชื่อและการปฏิบัติที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในขณะที่ทำงาน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังและให้พี่น้องของเรามีทางออกที่ดี เพื่อที่เขาจะไม่จำเป็นต้องทำผิดต่อพระเจ้า แต่ตรงกันข้ามคือให้เราทั้งหลายนั้นที่จะสามารถสำแดงและยืนหยัดถึงความเชื่อในพระองค์ สำแดงถึงการไว้วางใจในพระองค์ ผ่านการประพฤติของเรา ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้เรานั้นยำเกรงพระองค์รักพระองค์ และปรารถนาที่จะมีชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์ เพื่อที่เราจะไม่ทำบาปต่อพระองค์ ขอฝากวันนี้ของเรา พี่น้องของเราทุกๆท่านไม่ว่าจะทำสิ่งใด ให้พระองค์ทรงโปรดนำทุกๆท่านด้วย เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ